เริ่มทยอยมาพี่น้อง 6 โมงหน่อยๆ เนาะ เห็ดเผาะพี่น้อง อีลอก เห็ดเผาะ ปลาเด้อพี่น้อง ปลา นั่นก็เป็นเห็ด เป็นดอกกระเจียวเนาะพี่น้อง เจียวแล้วก็เห็ดเผาะ คือเอาไปน้อยแท้ คือเอาไปน้อยแท้ ไปแกงบ่ เห็ดเผาะพี่น้อง บักบกพี่น้อง มีเห็ดตับเต่าเด้อพี่น้อง เห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่า มีอาการมื้อนี้เพิ่นก็จัดตลาดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ จัดตลาดใหม่มันก็โหลงเหลงโหลงเหลงอยู่ เพิ่นเริ่มที่ให้ไอ้การจราจรการสัญจรมันสะดวก สะดวกขึ้นนะพี่น้อง โหลงเหลงโหลงเหลงอยู่นี่ บ่าวบรรณ์ก็หันหน้าหันหลังอยู่นี่ นี่ก็เป็นเห็ด เห็ดตับเต่าเนาะพี่น้อง เห็ดตับเต่า ช่วงนี้เห็ดเผาะ เห็ดตับเต่าก็มีแน่เนาะพี่น้อง แต่ก็สิบ่หลาย ญาติกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มพี่น้อง เป็นปลาเป็นกุ้งเนาะพี่น้อง ตลาดไอ้รถคันหกล้อคันนี้ เป็นปลาเป็นกุ้ง เป็นกุ้ง
ไปเสียอีหยังไว้ก็ไปเสีย ผ่านถามถามมากับพิดกันนะจริงๆ
แม่น
เพราะว่าลูกน้องเขาก็เลยให้ใส่
แมงดาพี่น้อง บักข้อ สาบ ผักสาบ หน่วยผักสาบ มึงรถลำนี่พี่น้อง คันนี่ ผักอีลอกเต็มรถเลยพี่น้อง จัดจักมื้อแล้วนี่ จัดแบบนี้
เมื่อวานผมบ่ได้เข้า
เมื่อวานบ่ได้เข้าแม่นบ่
เข้าแต่ผมไปข้างบน
อ๋อ เป็นอีหลอก เป็นมันเนาะพี่น้อง เป็นมัน เป็นบักข้อ เป็นหวาย ช่วงนี้ก็ไอ้เห็ดเผาะก็หมดพี่น้อง เห็ดเผาะก็เบาบางลง ก็สิเหลือแต่เห็ดเผาะแก่
อีลุ่น
ฮะ
ผักอีลุ่น ผักสาบ
ผักสาบ หน่วยผักสาบ เห็ดเผาะยังยังเลยพี่น้อง แต่ยังก็สิแก่ๆ เนี่ย คือจังได๋ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ วันนี้เขาจัดตลาดใหม่พี่น้อง โล่งเลยข้างหน้าโล่งเลยเห็นเนาะ พี่น้องเบิ่งโล่งเลย ทางจอดรถสะดวกสบายพี่น้อง เห็ดเผาะเห็ดเผาะ แม่ค้าเห็ดเผาะทางพุ่นก็มี ทางพุ่นก็จะเป็นกุ้งพี่น้องทางพุ่นก็เป็นกุ้งกุ้งสิหลายแน่ มื้อนี้อีหลอก10 บาทเด้อพี่น้องอีหลอกอีหลอก ก็เห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะ ก็พอมีอยู่ครับเห็ดเผาะ แม่บ้านมาลงมาซื้อเห็ดเผาะบ่
จ้ะ ดังมันพวกเมากัน อันนี้ นี่เมา
ขะเมา ขะเมานี่คือดะฝ่ายแม่นบ่
ควาย
จักบาทมันจะได้บอกแม่บ้าน
อันนี้60 บาท
60
จ้ะ จ้ะ
พี่น้อง
ได้เยอะ
60 บาทเด้อพี่น้องมื้อนี้ อีหลอกนี่ก็10 บาทพี่น้อง
แล้ว15 บาท
15 บาท
เอาไปตอนนี้หายางมัดไปเอาไปจมไป
ยางแล้วเนื้อมียางบ่ ยางบ่
เห็ดขมยังมีอยู่ตัวนี้เห็ดขม
มีแต่แห้งของเดือด
หลายน้อยบ่หลายบ่
อันนี้5 โลเกิน มันทางไหนแท้ เนี่ยมันอันนี้คือหา
โอ้กินนู่นตัวพี่น้องมีแต่กินนู่น บายเบิ่งสิว่าเบาจักหน่อยเห็นบ่ยาย เขามาจัดตลาดใหม่ด้วยเราก็เวิงวางเวิงวางอยู่นะ <laughs> อันนี้ก็มาเต็มลำพี่น้อง
ซอยมันในสนามซอยมาชัดไหมคะ
เป็นหนังงัวเลยพี่น้องหนังงัวหนังงัว เพื่อที่หนังงัวไปค้าไปขายไปอยู่ไปกินก็ติดต่อน้องโตโน่ได้พี่น้องน้ำคลิป หลายๆคลิปโตโน่ เห็ดเผาะพี่น้อง ครับ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เป็นเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ ดอกอีลอก ต้นอีลอก แล้วก็มีกุ้ง มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดช่องจอมยามเช้าเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากขายอยากขาย เดี๋ยวนี้มันปรับปรุงใหม่ ทางกว้างขึ้นพี่น้อง แล้วจะปรับปรุงในจักมื้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แหน่ ผักสาบพี่น้อง โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ